ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมานะคะ พี่ปุ้ยพี่มนต์วันเนี่ยได้แวะมาหาพวกเราถึงห้องแต่งตัว
ได้
เราก็เลยรู้กันว่าตอนนี้นะคะ ตัวพี่ปุ้ยเองนะคะ ดูแลสุขภาพมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเองและคุณพ่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้เจอกับลูกที่ไปเรียนต่างประเทศกลับมาแล้วจะไม่เจอแม่ใช่เป็นห่วงลูกขนาดไหนนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนั้นเนี่ยมาพร้อมกับเพื่อนซีด้วยจะเป็นใครไปชมกันเลยค่ะ
นี่แน่นี่แน่ ไหนเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะเรามาแบ่งกันเลยดีกว่า ใครจะเอาอันไหน
นั่งคุยกันก่อน
สมาคมคุณแม่ค่ะ นั่งค่ะ
เพราะว่าเรารู้ว่าจะมาทีมงานเราก็เลยตั้งกล้องว่าปกติท้ายรายการเนี่ยบางคนก็จะมาทักทาย ใช่ไหมสวัสดีฮัลโหลอะไรอย่างนี้
มองเห็นชัดนะ
กลมๆเลยค่ะเหมือนลูก
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
เหมือนกินอะไรแล้วอืดอ่ะ
เพิ่งส่งลูกไปนิวซีแลนด์ปะคะ
ไปเรียนมา2 ปีแล้วค่ะ
เหงาไหมคะ
ก็ตกใจค่ะ
แต่ลูกไม่เศร้าเลยเนี่ย
ลูก happy ลูกเป็นไงว่าเอะอะเอ้ยทำไมแม่โทรไม่ติดลูกไม่รู้สัญญาณไม่ดีปิดเครื่องหนี
เป๊ะเลยแบบนี้เลยก็เขาอยากไปเขาหนีไปสอบเอง แล้วก็เขาคือเราก็ภูมิใจเนาะเวลาเขาเห็นลูกแบบว่าทำอะไรเอง
เขาปรับเป็นโหมดซีเรียสหน่อยพี่ปุ้ยคุณพ่อตอนนั้นที่เข้าโรงพยาบาล
เจอพระวู้ดดี้ด้วยหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ
ตอนนั้นพี่ปุ้ยเขาแบบโอ้โห
ก็คือว่าแม่เสียแล้วพ่ออยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะก็เลยรับพ่อเนี่ยมาอยู่ด้วยกันพ่อเป็นคนแข็งแรงนะพ่อเป็นผู้ชายที่มีกล้ามนะปั่นจักรยานวันละ20 กิโลนะทุกวันนะเข้าฟิตเนสทานอาหารนี่เลือกทานเลยทุกคนจะรู้เลยว่าวิพ่อพี่เหรออายุ76แล้วเหรอยังดูหนุ่มอยู่เลยอะไรเงี้ยปรากฏมีอยู่วันหนึ่งตอนเช้าเนี่ยค่ะแกช็อกแกไม่มีโรคประจำตัวไม่มีแพ็กเกจคนสูงอายุเลยแกช็อกแล้วก็อยู่ในห้องน้ำปรากฏข้างล่างเนี่ยออกหมดเลยเขาเรียกเหมือนแบบจะละปัสสาวะแต่มันมีเลือดออกมาด้วยพ่อเขาพยายามแบบจะยืนอ่ะแต่หมายความว่าตอนนั้นเนี่ยเขาคงรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเขาสุดตัวของเขาแล้วอ่ะก็เรียกรถพยาบาลมารับไปโรงพยาบาลก็ไปตรวจเจอว่าลำไส้ส่วนปลายลำไส้เล็กส่วนปลายด้วยนะมันทำงานผิดปกติแล้วเลือดมันออกเยอะปรากฏช็อกแล้วก็ความดันขึ้นสูงเขาเข้าโรงพยาบาลก็ไปอยู่ในโรงพยาบาล7 วันอ่ะ พอออกมาเขาเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยเขาแก่ ไปเลยพ่อเขาเหี่ยวไปเลยค่ะแล้วเขาก็แบบว่าไม่มีเรี่ยวแรง อาหารก็ต้องปั่นให้ทานถามหมอวิตามินอะไรก็ทานไม่ได้เลยเนื่องจากเป็นเกี่ยวกับลำไส้ ปรากฏไปเจอคุณตุ๊กตาอุบลวรรณนะคะเขาก็เล่าเรื่องพ่อเขาให้เราฟังแล้วก็เลยเหมือนเราเห็นในทีวี เราก็เลยเอาไอ้เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยไปถามหมอบอกว่าอยากให้พ่อทานอยากให้พ่อเนี่ยฟื้นตัวเร็ว บอกทานได้ไหม
ค่ะ
โอ้ยเราก็นึกว่าหมอจะบอกว่าทานไม่ได้อะไรอะไรก็ไม่ได้สักอย่างปรากฏหมอบอกว่าเออทานได้มันก็เลยเป็นสมุนไพรตัวแรกและตัวเดียวที่พ่อเราทานได้
พี่อันนี้มันเมื่อไม่นานนี้เองนะตอนที่ผมเป็นพระเพราะว่ารู้เปล่าว่าแม่ติดต่อมาแล้วแม่ก็บอกว่าพี่เครียดมากเลยตอนนั้นนะ
ไม่นาน ไม่นาน ใช่
อ๋อเหรอ
โอ้แล้วตกลงพ่อแล้วพ่อก็ทาน
แล้วตอนนี้พ่อก็ทานอยู่
พอออกจากโรงพยาบาลมาก็คือเติมอะไรที่เป็นทำให้แกมีเรี่ยวแรงและดีขึ้นไม่ได้เลยนอกจากตัวเนี้ยตัวเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงปรากฏว่าแกก็รับโปรแกรม2 เดือนนี่แหละค่ะเหมือนคนอื่นค่ะแกก็พ่ออยากออกไปปั่นจักรยานแกเป็นนักกีฬาเนาะแกก็อยากก็จับไปปั่นวันแรกก็งองงแงงจนเดี๋ยวนี้แกไปเชียงใหม่ค่ะก็ไปปั่นมาทริป80
ค่ะ
กิโล
โอ้ย
จากหางดงนะไปทางแม่แตงอ่ะ
แข็งแรงเหมือนเดิม
แข็งแรงเหมือนเดิมอุ้ยเราดีใจมากเลย
งั้นสรุปนิดนึงดีกว่า คือมันช่วยยังไงเห็น
สำหรับตัวปุ้ยที่เห็น
ค่ะ
ค่ะ
ให้พ่อเนี่ยคือเหมือนกับว่าระบบภายในของพ่อเนี่ยหมอบอกเสื่อมไปตามอายุมันก็ช่วยทำให้สมดุลขึ้น
ค่ะ
ทำให้พ่อเนี่ยมีเรี่ยวแรงมากขึ้นทานอาหารได้มากขึ้นจากที่แบบทานอะไรก็ไม่ลงเพราะผ่าตัดมันก็ต้องส่องกล้องด้วยอะไรเงี้ยพ่อก็จะแบบว่ามีเรี่ยวแรงมากขึ้นดูดีมีกำลังวังชาและที่เห็นชัด
ค่ะ
คือ
มากๆผิวเขาคือมันเหี่ยวแล้วมันดีกลับขึ้นมาดีได้อ่ะ
อืม
เนี่ยยังบอกตั๊กก็เห็นทุกเหตุการณ์
คือเราได้เจอตุ๊กตาไล่ๆกันอะไรอย่าง
แม่เราไปให้กิน
ไม่ใช่เจอพร้อมกันเจอพร้อมกัน
เงี้ยได้เจอ เจอพร้อมๆกัน
เพราะว่าทำ
อ๋อ
พ่อทำรายการด้วยกัน
รายการด้วยกัน
คืออย่างนี้บ้านพี่เนี่ยเป็นกรรมพันธุ์
เออ
ค่ะ
แล้วก็มีข่าวดีล่าสุดค่ะพี่มีแนวโน้มจะเป็นด้วย
เขาเครียดมากเลยนะเขาพิมพ์ไลน์มาเลยเจ๊หนูไปตรวจเลือดมาหนูมีความเสี่ยงที่เป็นเบาหวาน
เครียดมาก <laughs> เบาหวานนะสิ
อ๋อใช่มันเป็นเรื่องของ
ใช
ใช่เพราะ
กรรมพันธุ์
่
ยายพี่ตั๊กเสียตอนอายุ60ด้วยเบาหวานและแม่พี่ตั๊กก็เป็นเบาหวานแล้วก็ส่งทอดมาถึงพี่ซึ่งคุณหมอบอกพี่เลยแบบผลกราฟการตรวจสุขภาพมันออกมาเลยน้ำตาลนี่ขึ้นมาเด่นชัดมากเลยว่าพี่ มีแนวโน้มมีสิทธิ์ที่จะเป็นถ้าไม่ป้องกันถ้าตั้งแต่ตอนนี้นะถ้าไม่เปลี่ยนพฤติกรรม
อย่างนี้ทาน เออ
จะพฤติกินพฤติกรรม
ใช่ต้องการกินน่ะเนาะ
ใช่ถ้าไม่เปลี่ยนนะแน่เลยพี่โดนแน่
ยิ่ง เราทาน เนี่ยเห็ดหลินจือเนี่ย
ใช่
สายพันธุ์สีแดงเงี้ยไว้ก่อนมันจะช่วยไหมคะ
คือพี่จะบอกว่าใครที่แบบเป็นหรือใครที่ไม่เป็นเนี่ยนะคะมันป้องกันไว้ก่อนคนที่ยังไม่เป็นนะก็คือป้องกันไว้ก่อนได้นะคะรวมถึงเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราเองด้วยนะเป็นการเสริมช่วยกันไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ป้องกันโรคอะไรได้บ้างอะ
โอ้โหเบาหวานความดันหัวใจคอเลสเตอรอลนะแล้วก็พวกภูมิแพ้อะไรพวกนี้แล้วแม่พี่เนี่ยก็เมื่อก่อนเนี่ยแกก็ทานพวกยาพวกนี้ความดันเบาหวานแกทานทุกวันเลยนะพวกยาเคมีนะอะไรเงี้ย
เพราะหนูให้แม่ทานอยู่เหมือนกันแม่หนูเป็นภูมิแพ้
โอ้แต่นี่
แม่กินหรอ
กินสองกล่องแล้วแม่
นี่กำลังคิดว่าจะกินด้วยเพราะว่า
โอ้แม่ทานเห็ดแล้วใช่ไหม
ทานสอง ใช่ค่ะสองกล่องละ
ใช่พอพี่ได้มาเจอพี่ปุ้ยเจอตุ๊กตาก็เราก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ยพี่ก็เลยจัดการส่งมาให้แม่พี่ลองทานดูอะไรเงี้ยเพราะแม่พี่เขาก็เป็นแบบว่าแค่เดินเดินขึ้นบ้านชั้นสองแกก็เดินไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยขับรถขับราก็ไม่ได้อะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่าแกอยู่ต่างจังหวัดเนาะอะไรเงี้ยก็เลยส่งตุ๊กตาส่งให้แม่พี่ทานหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก2 เดือนมันโทรกลับมาโทรเนี่ยเห็ดหมดแล้วนะส่งมาให้แม่อีกอะไรเงี้ย happy แล้วล่าสุดนี้เพิ่งขับรถมาหาพี่เองนะขับด้วยตัวเองโอ้พี่ก็รู้สึกดีใจ happy
เออดีเนาะแบบขับเองได้จากตอนแรกแบบไม่ไหว
เก่งละ
ใช่กุ๊บกิ๊บจ๋าเด็กสมัยนี้เป็นภูมิแพ้กันเยอะ
ใช่ค่ะหนูกลัวมากเลยอะหนู
ลูกพี่ก็เป็น โอ้
อย่างนี้มอดอก็น่าจะเริ่มกินได้เพราะตอนนี้ร่างกายเรารู้สึกมันอ่อนเพลียบ้างหรืออะไร
โอ้ยยังงั้นทานเลยเพราะ ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้ว่ามันดีขึ้นคือหลับลึกขึ้น
พี่ทานป่ะ
ทานที่บ้านทานทุกคน
ทานป่ะ
ค่ะ
เลย
อย่างนี้ควรให้พ่ออย่างนี้ควรให้พ่อแม่หลับลึกเลยหลับลึกเกี่ยวเหรอคะ
มันหลับลึกเหรอ ผมว่าหลับไม่ลึกหลับยากมากพี่ปุ้ย
ไม่อย่างนี้ควรให้พ่อแม่พี่ทานเพราะเขานอนไม่หลับคนแก่แล้วเขา
แม่พี่เนี่ยแม่พี่ติดยานอนหลับนะกุ๊กกิ๊บ
อ๋อเหมือนพ่อแม่พี่เลย
พอพี่ตักส่งเห็ดให้แม่พี่ทานนะแม่พี่บอกอู้ทานแล้วมันแบบหลับสบายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่เรื่องจริงค่ะ
ต้องลอง
หลับลึกแล้วทำให้เราเฟรชตอนเช้า
อย่างนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยดีกว่า
หรอแล้ว โปรโมชั่นมาหนูจะได้สั่ง
เอาแบบที่เราสองคนเลยดีกว่า
ได้ไหมคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโปรแกรม2 เดือนแบบที่พ่อแม่แล้วก็ครอบครัวเราทานค่ะ คือจริงๆแล้วที่มั่นใจอย่างหนึ่งว่าคนนำเข้าหรือว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นหมอด้วย คุณหมอดำรงพอเราทานแล้วคุณหมอรู้ว่าเราทานคุณหมอก็โทรมาขอบคุณ บอกว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือได้เลย เราก็เลยอยากจะบอกว่าเราขอคุณหมอดำรงมาวันนี้
ค่ะ
สำหรับรายการนี้โดยเฉพาะนะ
ค่ะ
ค่ะ
50 สายนะคะ ราคาจากปกติเนี่ยมัน 3,600 บาท เหลือ 2,140 บาท เท่าที่เราสองคนซื้อได้เลยค่ะ
ค่ะดีจังเลยอ่ะ
แต่ว่าเขาขอแค่ 50 สายที่โทรเข้ามาทันตอนนี้นะคะ ที่ 1577 หรือว่า 022903999 ก็รับไปเลยโปรแกรม 2 เดือนเหมือนเรา 2,140 บาท แล้วก็ทานอย่างนี้ค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็น 2 กล่องก็คือโปรแกรม 2 เดือน
แล้วโปรแกรม2 เดือนเสร็จปั๊บต้อง extend ต่อหรือยังไง
ลองไปตรวจเลย คุณไปตรวจเลือดเลย แล้วคุณจะรู้เลยว่าเนี่ยน้ำตาลก็ลดลง ความดันก็ลดลง จากที่เราประสบมานะคะ เราก็จะรู้สึกว่าอะไรก็ตามเนี่ย ที่เราดูแลได้ก่อนที่มันจะเป็นอ่ะเนี่ยเราเจอมาแล้วแม่เนี่ยทานยาเยอะเป็นไต
ใช่ น่าเห็นไหม
แล้วก็พอถึงเวลาก็ติดเชื้อในปอดแล้วก็ไปเร็วมากแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่เสียใจมาก เพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นอะไรเลย
ใช่ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ากิ๊บว่ามันไม่ได้แบบ
ใช่อย่างของแม่เนี่ย
บางทีปุ๊บปั๊บอะเนาะ
นี่
แม่พี่ตั๊กเนี่ยยังเป็นไม่มากไงพี่ก็เลยรีบให้ทานเลย
เราพูดในรายการหลายครั้งนะจนกระทั่งมีครั้งแต่ครั้งเนี้ยวู้ดดี้จะทานเองแล้วเนี่ย
จริงยูควรนะยูควรลองเพราะว่านี่ไอก็ให้แม่ลองแล้ว2
เราเข้าโปรแกรม2 เดือน
กล่องแล้วค่ะใช่หนูอยากรู้
บางที เวลาที่เราบอกอะไรไปอะค่ะแล้วก็จะมีผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตามที่เจอแล้วมาบอกว่าเนี่ยให้พ่อให้แม่ทานตามคุณพ่อพี่ปุ้ยทานตามพี่ปุ้ยเลยนะเขาดีขึ้นเลยมันมีความสุขกับการที่เราจะ
สุขใช่พี่
มันเหมือนบอกบุญ
ได้แบบ
ปุ้ย
ใช
ต่อๆกันเนาะ
่
เนาะดีเนาะพี่ปุ้ยเนาะเพราะมึง
โทรไปเลย 1577นะ
เอาของขวัญปีใหม่มาให้เป็นเอาของดีๆขอบคุณนะคะ
ค่ะ ใส่มาให้แล้วก็ยังมาบอกอะไรดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ดีมากเลยค่ะคุณอ่ะย้ำโปรโมชั่นอีกรอบเลยค่ะเห็ดหลินจือแดงสกัดค่ะโปรแกรม2 เดือนนะคะปกติ 3,600 บาทแต่เฉพาะ 50 ท่านแรกค่ะโอ้ my god พิเศษค่ะเพียง 2,140 บาทค่ะโทรเลยค่ะ 1577 ค่ะหรือ 02-290-3999 ค่ะคุณ
นี่ ผมเข้าโปรแกรมมา1 อาทิตย์ละ
ครับผม
ดีค่ะ
รู้สึกได้ว่าน้ำมูกเนี่ยมันไหลน้อยลงแล้วก็ปกติแล้วทุกช่วงที่เขาโฆษณาจะต้องสั่งขี้มูกตอนนี้มันลดลงก็เดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบ
ใช่
น่าลองเห็ดหลินจือครับผม
ใช่ค่ะ
ตื่นมาคุย